ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ ตื่นมาเช้าวันใหม่คือเริ่มต้นวัน จะบอกว่าตื่นขึ้นมาหุงข้าวเลยจ้ะวันนี้ จ้ะ ล้างข้าวซาวข้าวเสร็จเรียบร้อย หุงข้าวเสร็จ เราก็จะไปทำอาหารกันจ้ะวันนี้ ทำอาหารทุกวันแหละ <laughs> วันนี้ก็จะทำอะไร กินอะไรดี นึกไปนึกมาว่าวันก่อนเราก็ได้ซื้อพริกหวานเนาะ พริกหยวกอะไรประมาณเนี้ยเนาะ มาเราก็เนี่ยจ้ะ ล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยเลยเนาะ นี่ ซื้อมาห้า เขาเรียกอะไรอะ ห้าหัว เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้ ทำอะไรเห็นแล้วก็น่าจะ นี่กว้านแล้วจ้ะ กำลังจะกว้านไส้กว้านเม็ดออกอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆเห็นอันเนี้ยน่าจะจำได้ว่าเราชอบทำอะไร ถ้าเราทำแบบนี้เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นห่อหมกจ้ะ ทำห่อหมกปลาจ้ะวันนี้ กระทงไม่มี ใบตองไม่ได้ซื้อก็เลยเอาอันนี้แทนจ้ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จก็ใส่ในซึ้งวางไว้ก่อนเนาะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นผักจ้ะ วันนี้ใช้ผักรอง คือเป็นกะหล่ำปลีจ้ะ หั่นฝอยเลยเนาะ จากนั้นเราก็ใส่จานแล้วก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟประมาณสัก 30 วินาทีเนาะ ให้ผักเขานิ่มจ้ะ จากนั้นก็หั่นใบมะกรูดหั่นฝอย พริกชี้ฟ้า หั่นเป็นชิ้นๆแบบเฉลียงเฉลียงเฉียงเฉียงเนาะ เฉลียงเฉลียง
ค่ะ จะได้ประมาณนี้
ก็หั่นไปจ้ะ
นี่เสร็จเรียบร้อย กะหล่ำปลีก็เอามาจัดใส่ในพริกเลยจ้ะ
จ้ะ ประมาณนี้เลย จ้ะ เราก็มาหั่นปลากันจ้ะ ใช้ปลาแล้วแต่เราเลยเนาะ จะใช้ปลาอะไรก็ได้ อันนี้เป็นน้ำกะทิจ้ะ ซึ่งเป็นกะทิผงเนาะ เราละลายกับน้ำร้อน
คนให้ละลายให้เข้ากันจ้ะ
จากนั้นก็เอาพริกแกงมา ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่เราอีกเช่นเคยอะจ้ะ ใส่ลงไปเนาะ ของเราใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะกว่าๆหน่อยเนาะ จากนั้นเราก็ตอกไข่ลงไป 1 ฟองจ้ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส ปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะ ปรุงรสให้เข้มข้นหน่อย พอเราจะเอาไปนึ่งอะ น้ำเขาจะออกนิดหน่อยเนาะ รสชาติจะได้ไม่จืดจางจ้ะ ผสมเครื่องแกงทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ จากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไป คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ปลาลงไปจ้ะ ผสมปลากับเครื่องแกงให้เข้ากันอีกครั้งจ้ะ เติมกะทิที่เหลือจ้ะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน ก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้ะ จากนั้นเราก็ตักใส่ในกระทงที่ทำด้วยพริกหยวกของเราเนาะ ตักใส่ลงไปเลยจ้ะ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปนึ่งจ้ะ จ้ะ วันนี้ใช้หม้อเป็นหม้อของฮอตพอตเนาะ เวลาเราซื้อมาเราจะมีซึ้งมาให้ด้วย สุดยอดเลย อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทยราคาถูกด้วยนะ ราคาดีด้วย สุดยอดอะ ใช้ได้อเนกประสงค์เลยอันเนี้ยจ้ะ จากนั้นเราก็จะเติมกะทิที่เหลือลงไปเนาะ ปกติเราจะเอากะทิไปเคี่ยวกับแป้งข้าวเจ้าเนาะ แต่วันนี้แป้งข้าวเจ้าไม่มีก็เลยเอากะทิอะที่เราใส่ ที่เราทำในครั้งแรกนะจ๊ะ ราดหน้าลงไปเนาะ จากนั้นเราก็โรยใบมะกรูด โรยพริกแดงอะไรลงไปจ้ะ ช่วงนี้กำลังร้อนควันขึ้นมากเลยอะ หอมมากแล้วตอนนี้จ้ะ จากนั้นเราก็จะนึ่งต่อไปอีกสักพักหนึ่งเนาะ อย่าลืมเติมน้ำนะ ก่อนนึ่งก็เติมน้ำลงไปก่อนจ้ะ กันลืม กันลืม บอกไว้ จ้ะ ห่อหมกของเราก็เสร็จเรียบร้อย น่ารับประทานมากเลยจ้ะ ควันฉุยๆ หอมฉุยเลยอะ หันไปหันมาเจออีกหนึ่งเมนูแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ เจอไข่ต้ม เจอหอมทอด นี่นึกได้ว่าซื้อน้ำมะขามเปียกมา ก็เอาน้ำมะขามเปียกมาใส่กระทะเลยจ้ะ น้ำตาลปี๊บไม่มี เราก็ใช้น้ำตาลทรายแทนเนาะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยเนาะ เคี่ยวคนให้เข้ากัน แค่นี้เลยจะได้เมนูใหม่อีกหนึ่งเมนู ตอนนี้ก็เอาไข่ปอกเสร็จก็เอาไปทอดเลยจ้ะ ทอดให้เหลืองสวยงามอะไรแบบนี้นะ จากนั้นก็ตักพักไว้เนาะ ผ่าครึ่งเลย เออ ลืมไปว่ามี อันนี้เป็นพริกจ้ะ พริกของอะไรก็ไม่รู้ เป็นเม็ดตุ่มๆ ตุ่ม เป็นพริกแห้งเนาะ เอามาทอดด้วยเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้ ผ่าเรียบร้อยก็ได้เมนูใหม่มาอีกหนึ่งเมนู ตักข้าวแล้วค่ะ หิวแล้ว <laughs> ไปจ้ะ กระทงใครกระทงมัน เพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูก็ได้ไข่เนี่ยนะคะ ราดน้ำซอสเข้าไป โรยหอม โรยพริกลงไป โอ้โห สุดยอดเลยจ้ะ เมนูมื้อนี้ เบิ้ลข้าวจ้ะ ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว ก็เป็นเด็ดๆ อีกหนึ่งเมนูให้เพื่อนๆ รับชม อาจจะพูดกึกๆ กักๆ ไปบ้างก็ขออภัยด้วย ปกติเป็นคนพูดไม่เก่งนะ แต่กินเก่ง <laughs> ไปจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บาย สวัสดี Thanks for watching. มะอัสสลามะ